ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่ซึ่งคุณจะได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ เทคโนโลยีการทหารและพัฒนาการล่าสุดของขีปนาวุธจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในโลกแห่งอาวุธยุทธศาสตร์การแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารไม่ได้หยุดนิ่งแม้เพียงวินาทีเดียว และหนึ่งในประเทศที่กำลังก้าวกระโดดในสนามนี้ก็คือปากีสถานโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเปิดตัวขีปนาวุธนำวิถีระยะไกล FATEH หนึ่ง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งสร้างความฮือฮาไปทั่วภูมิภาคเอเชียใต้ FATEH หนึ่ง เป็นขีปนาวุธแบบนำวิถีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบ เอ็ม แอล อาร์ เอส Multiple Launch Rocket System ที่พัฒนาโดยปากีสถาน Ordnance Factory พี โอ เอฟ และ Strategic Plan Division เอส พี ดี เพื่อเสริมความสามารถในการโจมตีเป้าหมายระยะไกลอย่างแม่นยำ ในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ปากีสถานได้ประกาศการปรับปรุงระบบ FATEH หนึ่ง ให้ทันสมัยมากขึ้นตอบสนองต่อภัยคุกคามในระดับภูมิภาค และส่งสัญญาณชัดเจนถึงศักยภาพทางทหารที่เพิ่มขึ้น ขีปนาวุธ FATEH หนึ่ง เดิมมีพิสัยยิงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แต่ในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบหก มีการขยายพิสัยยิงออกไปจนแตะระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร พร้อมระบบนำวิถีที่แม่นยำยิ่งขึ้น ด้วยการนำเทคโนโลยี จี เอ็น เอส เอส Global Navigation Satellite System เข้ามาผสมผสานกับระบบ Inertial Guidance เดิมทำให้สามารถปรับพฤติกรรมระหว่างการบินตามข้อมูลที่ได้รับแบบเรียลไทม์ ในด้านการออกแบบตัวขีปนาวุธ FATEH หนึ่ง มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สามร้อย มิลลิเมตร และมีน้ำหนักราว หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม สามารถบรรทุกหัวรบระเบิดแรงสูงแบบ H High Explosive ได้ในปริมาณที่สามารถทำลายศูนย์บัญชาการ โครงสร้างป้องกันหรือแม้กระทั่งรถถังที่อยู่ในรัศมีเป้าหมาย โดยในปี สองพันยี่สิบหก ทางกองทัพปากีสถานได้เปิดเผยว่า FATEH หนึ่ง รุ่นใหม่นั้นสามารถติดหัวรบแบบ Cluster Warhead ได้ด้วยซึ่งถือเป็นการเพิ่มศักยภาพในการทำลายล้างเป้าหมายแบบพื้นที่กว้างอย่างมีประสิทธิภาพ อีกจุดเด่นหนึ่งที่ไม่อาจมองข้ามคือระบบยิงหลายลำกล้องที่ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกขนาดกลางใหญ่ ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายจุดยิงได้อย่างรวดเร็ว ลดความเสี่ยงต่อการถูกโจมตีตอบโต้ โดยในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีการปรับปรุงให้สามารถยิงจรวดติดต่อกันได้ หกถึงแปด นัดภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ วินาที และทำการรีโหลดได้ภายใน สิบ นาที สำหรับคำถามที่หลายคนสงสัยคือขีปนาวุธ FATEH หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก มีราคาประมาณเท่าไหร่ จากรายงานที่หลุดออกมาจากหน่วยวางแผนด้านยุทธศาสตร์ของปากีสถาน ค่าใช้จ่ายต่อหนึ่งหน่วยขีปนาวุธ FATEH หนึ่ง รุ่น สองพันยี่สิบหก อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง เก้าแสน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาแล้วแต่ชนิดของหัวรบและระบบนำวิถีที่ติดตั้ง ในขณะที่ชุดยิงแบบสมบูรณ์หนึ่งชุด ซึ่งรวมทั้งรถบรรทุก ระบบควบคุมการยิง ระบบเรดาร์และขีปนาวุธจำนวนหนึ่งจะมีราคาสูงถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ต้องไม่ลืมว่าในบริบทขององค์การป้องกันประเทศระบบขีปนาวุธแบบ เอ็ม แอล อาร์ เอส เช่น FATEH หนึ่ง นั้นมีจุดประสงค์หลักในการยิงถล่มเป้าหมายภาคพื้นดินในระยะกลาง โดยมีเป้าหมายเป็นโครงสร้างทางทหาร เส้นทางลำเลียง สนามบิน หรือค่ายทหารของศัตรูด้วยพิสัยยิงที่สูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร FATEH หนึ่ง จึงถือเป็นตัวเลือกที่สำคัญในการป้องกันเชิงรุกของกองทัพปากีสถาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเกิดความตึงเครียดตามแนวชายแดน ในด้านการทดสอบ FATEH หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก ได้ผ่านการยิงทดสอบไปแล้วในช่วงต้นปี โดยกระทรวงกลาโหมปากีสถานได้เผยแพร่ภาพการยิงซึ่งแสดงให้เห็นการนำวิถีที่แม่นยำ โดยขีปนาวุธสามารถพุ่งเข้าเป้าหมายจำลองได้ภายในรัศมีคลาดเคลื่อนน้อยกว่า สิบ เมตร จากระยะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานระดับสูงของขีปนาวุธในระดับแท็กติคอล แม้ว่า FATEH หนึ่ง จะไม่ได้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของขีปนาวุธเชิงยุทธศาสตร์หรือ Ballistic Missile แต่ก็มีบทบาทสำคัญในแนวคิด Deterrent by Denial หรือการป้องปรามโดยทำให้ศัตรูไม่กล้าเคลื่อนไหว เพราะรู้ว่ามีขีปนาวุธที่สามารถทำลายโครงสร้างพื้นฐานและกำลังพลได้อย่างแม่นยำในระยะเวลารวดเร็ว ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์การพัฒนา FATEH หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก ยังเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนต่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินเดีย ซึ่งกำลังพัฒนาขีปนาวุธปินาก้า เอ็ม เค ไอ ไอ และระบบ เอ็ม แอล อาร์ เอส แบบใหม่ของตนเอง FATEH หนึ่ง จึงกลายเป็นตัวชูโรงของนโยบายรักษาดุลอำนาจทางทหารในภูมิภาค มีรายงานด้วยว่าในปี สองพันยี่สิบหก ปากีสถานเริ่มได้รับความสนใจจากหลายประเทศในตะวันออกกลางที่ต้องการซื้อ FATEH หนึ่ง เพื่อใช้ในภารกิจป้องกันชายแดนและโจมตีเป้าหมายแบบ Counter Insurgency โดยเฉพาะประเทศอย่างอิรักและซาอุดิอาระเบียที่กำลังมองหาอาวุธที่มีต้นทุนต่ำแต่ประสิทธิภาพสูง ในด้านเทคโนโลยี FATEH หนึ่ง รุ่น สองพันยี่สิบหก มีการติดตั้งระบบ Digital Fire Control System ที่สามารถประสานงานกับโดรนลาดตระเวนและเครื่องบิน ยู เอ วี ทำให้สามารถปรับเป้าหมายแบบ Dynamic Target Tracking ได้แม้เป้าหมายจะเคลื่อนที่หรือหลบซ่อน ในระยะยาวหาก FATEH หนึ่ง ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเพิ่มขีดความสามารถในการควบคุมแบบ Satellite Uplink หรือ เอ ไอ Targeting จะทำให้ระบบนี้เป็นหนึ่งใน เอ็ม แอล อาร์ เอส ที่ทันสมัยที่สุดในโลกโลกที่ไม่ใช่กลุ่ม NATO ท้ายที่สุดแล้วขีปนาวุธ FATEH หนึ่ง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ปากีสถานใช้เพื่อยกระดับขีดความสามารถทางการทหารทั้งในเชิงป้องกันและป้องปราม ประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการระบบขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้รวดเร็ว FATEH หนึ่ง คือคำตอบที่น่าสนใจอย่างยิ่ง อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารทั่วโลก